คือเกาะถ่านเนาะแม่เนาะ คล้ายคือกวาดถ่าน สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนเนาะพบพ้อกันช่วง บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาช่วงเช้าๆเนาะกะนี่แหละพี่น้องเอ้ยแดดแจ่มคือเก่าทำความสะอาดเนาะเฮือนซานพี่น้องเอ้ย ปัดกวาดแหละบ่าวพามีก็ได้ยังบ่ได้ไปไสอยู่พี่น้องเอ้ย พี่เนาะ กวาดหันกวาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ จุดต่อ แน่ เริ่มไหม้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจูดไปมือเล็กมือน้อยนี่เพราะว่าอาศัยเฮ็ดช่วง ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ช่วยหลายเพราะมันร้อนแดดเนาะ เหมือนน่ะตอบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ยขุดแน่เนาะแล้วก็จูดน้ำ ปัดกวาด นี่แหละพี่น้องเอ้ยเตรียมงานเนาะโอ้ คุณยายกะ เฮ็ดซอย สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> ลกหญ้าบ่คุบขี้เหงื่อบ่
แม่น หกที่
เอ อผู้ ผู้แน่คุณยายพี่น้องเอ้ย ช่วยพามันแดดเนาะแม่เนาะ
แม่น
ตอนเช้านี่เสียซอยลูกหลานได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ไปแน่
บัดช่วยจังหน่อยผัด เฮ็ดบ่ได้เนาะแม่เนาะมันแดด
แม่นแล้ว
ขนาดเฮาก็ยังร้อน โอ้งมคักคือหยังนี่ <laughs> ส่วนหลายมีแต่ตอเนาะแม่เนาะ
ต่อยานาง
ตอยานาง
แนวอื่นก็บ่มีปานใดมีแต่ยานาง
แม่น คือแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยพัด ย่านหมู่มาแขกคนมาพัดย่านเพิ่นเตะเนาะ
แม่นแหละ
เริ่มแปลนแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เท่าไดมื้อได้บ่พอมีบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ไปไสก็เฮ็ดน้ำเฮือน เนี่ยมันแปลนไป แม่เฒ่าเฮ็ดคักคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> กวาดคักคือหยังนี่ ต่อไปเพิ่นแล้วเวียกแล้วงานเฮาก็ ปลูกหมากบวบก็พอได้กินนะแม่เนาะ
แม่
อยู่ในเดือนหกเดือนเจ็ดนี่ปลูกหมากบวบนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
ปลูกอื้อหมากบวบหน้าเฮือนนี่
ดินเพิ่นอยู่ หากเพิ่นยังมาทางฉางช้า
แม่น
เพิ่นดินกว้าง
เราฮุบคักๆพี่น้องก็เบิ่งแม่เฒ่าเฮ็ด ใช้มือฮุบคักคือหยังนี่ เอาให้มันเบิดคู่เส้นเนาะใบไม้นี่บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
หบไปจุดเด้อ
จักหน่อยก่อนเฮาสิฮุบจูด ยังแต่ทางนี้
พุ่นทางพุ่น เอาอยู่มั้งทางพุ่นค่ะ
กะเออคันนั้นน่ะกะเจ้าอยาก
พุ่นทางนั้น
ลกก็ลก
พุ่นทางหน้า
บ่เฮ็ดก็อย่า
พุ่นทางนี้พี่
ทางนี้กะอันนี้น่ะมันเอาออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันแข็งเกินรถพันรถน้อยเนาะมื้อนั้นน่ะสิพยายามขุดจังหน่อยฝนตกนี่ คันเอาออกตอนนี้ได้นี่คักเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเช้านี่เฮ็ดได้อยู่ช่วยจักหน่อยนี่
ห่มเงาไม้
แดด เป็นลมได้เนาะหั่นว่าอันเป็นวูบพี่น้องเอ้ย เฮาตากแดดแล้วเฮากินน้ำบัดนี้ อาศัยเฮ็ดแต่ช่วงเช้าๆเดี๋ยวไปหาบ่าวเก่งก็ได้แม่
โดย
เพิ่นมาแต่เช้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไม้ซอยบ่
แม่น เมื่อคืนนี่ก็พากันเฮ็ดจนดึกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นมาเช้านี้ เพิ่นพักเวียกก็เลยว่าญาติเวลานี่แหละ เนาะอันนี้ก็สิได้อยู่เต็นท์นึงพี่น้องเอ้ยน่ะเฮือนเนาะ อ้าโธ่บ่เก่งเพิ่น สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
<laughs> แต่เช้าอีหลีเนาะ
แม่น
อ้าโธ่
ข้าวบ่เมียน สิบ่ทันเพราะว่ามีหลายทางไป
เพราะว่า พื้นที่เฮามีน้อยเนาะ
หลายเวียก แม่ น้อยก็เรียนจัดใส่
นี่เพิ่น แม่น
ยังได้หลาย
นี่ก็ เอาอันนี้ไว้พี่น้องเอ้ยอิฐมามาบองไว้ พอหึงไปมันก็ยังมีแนวใส่อยู่คืออย่างเช่นกับ ขวดน้ำ
พืชใส่
แม่นพอได้ปลูกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันศุกร์เนาะพักฮอดวันวันจันทร์พุ่นบ่
แม่น
เออ อันนั้นน่ะปกถ่านไว้พี่น้องเอ้ย อิฐบล็อกก็เหลือ เอาไว้ เอาไว้เป็นระเบียบมันก็อันนั้นเนาะพื้นที่เรามันก็เบิ่งกว้างออกแน่ จัดใส่มันเป็นระเบียบ
ลอกก็ลอกมันมีลม
เบิดลมแล้วบ่
ที่ มันหัวมันหรือเปล่ามันแรก
อ้าวพี่น้องสิได้กินเลยเด้อพี่น้องเอ้ยให้สิถ่ายตำบักหุ่งให้เบิ่ง เขียวมันครึ้มอยู่ เอาไว้ใส่ลาบพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งนี่ ไว้ใส่ลาบใส่ก้อย บ่พอดอกกะดีกว่าบ่อันนั้น พี่อันนี้ก็ปลูก เฮาผัดสองสามคนเนาะเฮ็ดแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ไผก็ได้
เดินแสงเดินเว้น เราบ่มีลมผัดบรรทุกหลายมันถ่ายกระเทือน
โอ้แมงงอดนี่เห็นบ่นี่ฮะ ฮ่าๆๆๆเหยียบนี่ นี่ๆๆเห็นบ่นี่แมงงอดนี่
เออ
เออ ระวังเหยียบเด้ อันนี้บ่อนน้องๆเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย เพิ่น เพิ่นปูพื้นแล้วเนาะอันนี้นะ เบิ่งในเลนส์กล้องคือว่าน้อยพี่น้องมันก็กว้างอยู่แต่ว่าก็พอได้นอนนั่นแหละ นี่เนาะ เพิ่นยังบ่ทันปูกระเบื้องให้บ่รู้ว่าน้องเพิ่นนั่น สิปูกะโลบ่หรือว่า สิปูกระเบื้องมื้อใดพี่น้องเอ้ย เอาตามเวลาแล้วก็งบประมาณเนาะว่าเราสิพอส่ำใด พอได้นอนบ่ฮอดมื้อมันก็พอได้อันนี้พี่น้องเอ้ยเป็นห้องส่วนตัวของน้องเพิ่น เพราะว่ามันยับฮอดมื้อยับเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนได้ยินมื้อนั้นน้องเพิ่นว่าซื้อสีเพิ่นว่า บ้านเพิ่นก็เข้าเองพี่น้องเอ้ยแต่มื้อหั้นพู้นแหละ มาพากันทำความสะอาด ซอยกันแล้วก็ ญาติไปส่งบัตรเชิญแหน่พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ได้ เฮ็ดเวียกซอยน้องๆเพิ่นนำ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้ไปไกลเพราะว่าบ่าวพามีเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย เตรียมสิเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็บ่อยากให้เพิ่นเดินทางไกลเนาะ เฮ็ดเวียกนำเรือนนำซานแหน่ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็เอาไปบ่ เอาเอาไปโลดก็ได้ ลาตีพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ นึ่งข้าวบ่
หนึ่งสาวล้าง
<laughs> นึ่งข้าวล้างถ้วย มาละตีพักเฮานี่คือว่าเรื่องอันนี้
มันถึงน้ำน้ำฝน
ทองคำบ่จักเนาะ <laughs> แม่นบ่เออ นึ่งข้าวล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะบ่นาง
แล้วแหละ
เออ
มาเอาใหม่
พื้นที่น้อยประหยัดพื้นที่เนาะละตี <laughs>
ตัวนี้เนาะ
แม่น เดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เจ้าก่อนจักเล็กจักน้อยจั่งสิไปถางป่า ไฟนี่ก็ยังบ่ทันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยลมมามื้อนั้นแรงแล้วตกแตกเบิดเนาะละตี นี่ซุเพิ่นก็เสร็จกลางคืนเมื่อคืน <laughs> จนดึก <laughs> ได้บ่เอาหลายแท้
ได้
อย่างไวนี่
เอาออก เรียนแถวไว้เนาะ
แม่นแล้วพื้นที่เฮามันมันหอมเด้
ไม่นะว่าสิไปไว้ข้างหลัง ทางสดนั่นน่ะ
เออ ไปไว้เลย
ถ้าว่าแบบจะใกล้เอาไทยอีหยังก็เอาง่าย
แต่ว่าไม้ตัวใดงามก็ไว้เฮ็ดตั้งเด้อเก่งเด้อ ไม้ตัวใดสี่เหลี่ยมนะ
มันจะกลมๆมันเป็นอันนั้นเนาะ
ตัวงามๆนะเอาไว้เทิงหมู่โลดตัวใดเหลี่ยมนะเอาไว้เฮ็ดตั้งเฮ็ดเตียง อันนั้นก็สังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้แปลงไว้
สังกะสีขาว
แล้วก่อน เดี๋ยวเขาไปขุดต่อก่อน <coughs> ขุดต่อกับคุณยายก่อนพี่น้องเอ้ย ขุดต่อไม้ โอ้
ยาว
แล้วเฮ็ดคักคือหยัง <coughs> แป้นก็แป้นเฮาเนาะแม่เนาะเฮาอยู่เนาะ แม่นอยู่ว่าดินเพิ่นก็ได้ <laughs>
ทางมือเพิ่นเอาก็เพิ่นเอาดินเพิ่น
แม่น
เพิ่นบ่เอาก็เอาหน่อไม้อยู่นี่แล้วคนเฮาอยู่ในนี่เด้ ไม้
เนาะบ่ค่อยมีขุดต่อก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วอยู่ได้ข่อยก็ได้ นี่เบิ่งต่อไม้นี่ ขุดแล้วก็สิจูด คันจูดแล้วมันดำพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มันมันดำแล้วมันเปื้อน
เจ้าใหญ่ขุดบ่ได้นะเจ้าน้อยก็ขุดไป ไปใส่บ่อื่น
คือกับเพื่อนบ่าวพามีนี่พี่น้องก็ป๊อดตะกี้ยังให้เห็น เลื่อนไปเบิ่งคลิปเก่าเบาเตียงเนาะพี่น้องเนาะตอนเพิ่นเข้ามานี่ ต่อไม้หลายหลายพากันนั่นกับราตรี มันแปลนพี่น้องเอ้ย มันมีก่อสร้างไผ่เฮือนบ่าวพามีตะกี้หลาย
ทองกอ ที่ทองกอค่ะ
สิบสองกอพี่น้องเอ้ยพากันขุด
ชิป
ขุดแน่แล้วก็จ้างแน่บ่แม่นดอกขุดเองก็ได้
ยังสอง เอาไปเลยชิป
ให้เขาเอาออกไข่เพราะว่า มันอันนั้น
ปกเฮือน
มันทับเพื่อน
ทับไปดีหรอปกโลกใบมันก็ ปกกระโดดหลังคา
บัดนี้ใบใบไผ่มันก็อันนั้นพี่น้อง อันปกหลังคาเนาะเวลาลมพัดแห้งแล้วมันมันถึกหลังคา
เต็มหมดช่างกะทีนะ
แล้วบัดนี้มันเฮ็ดให้อะลูซิ่งเฮามัน เข้าเมี่ยงเข้าสนิม
ขาดแล้ว มันลุ
แม่นมันก็ซอดมันลุพี่น้องเอ้ย
เริ่มถูกออก หมดแดงไทยแล้วล่ะ เพื่อนมันอยู่นี่
หรือว่าเอาอันนั้นมาใส่บ่แม่น
เต็มโอ้อยู่นี่นี่
เอาเอาเอาไม้มาใส่บ่จูดเลยบ่
บอ เอาแคบมาพก
บ่นะว่าเอาไม้นี่เด้
เออ ที่หอบมันที่อักมัดหอบ
ถ้าเขาบ่อยากจูดเพราะมันเปื้อน
ตัดออกตัดตัดทางลมเอาเข้า
เนาะ เปื้อนดำคือหลือพี่น้องเอ้ยถ่าน
จะหามือมาแดงไทยมันก็ต้องรอลูกจนแดงหมดเลย เฮ้ยนี่ มันแทบคงหนึ่งมือ อืม โอ้โห เดือดไปแทงเลยนะ
ก็เลยไม่เฒ่าบาดนี้ เฒ่าอูดกันแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันล้างฮอดหน้าได้แต่เช้า
บอกเขาจะได้
เฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ย
ข้าวแดดนะแดดมันแดด
มันจะเป็นต้องกินดอกแต่เช้าตื่นมาแล้วเฮ็ดเวียกก่อน ไปเอาผ้าก่อน พี่น้องเอ้ย คนละแจคนละมุมได้กับคุณยาย
คุณยายเนี่ยมัน คุณยาย
ออกเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าความพยายามอยู่ที่ใดความสำเร็จอยู่ที่นั่น ต่อพี่น้องคันบ่พันออกมันกะคนเหยียบแล้วบัดนี้ คนเตะเอา
บีบคน บีบคนที่ดิน
ป้าไม่เข้ามาอวดกันแล้วบัดนี้ ไงวัน จะต่อเลยเด้ ต่อไม้สด สิบเอ็ดโมง แข็ง
นี่หักแล้ว นี่แล้วบัด พอเท่านั้น
แรงไฟแน่ ไฟ ผักคนที่นาง ลูกผักมัน
พี่น้องเอ้ยแป้นบัดนี้ คุมตอนี่อีกยังเหลือตอหนึ่งตัวนั้นแล้วแล้วตัวนั้น คุมบ้านนี่เพิดมือพี่น้องเอ้ย คุมมาโผล่สิตอนี่บ่แม่
นัก โกมนักคำ ทุก
อย่าแต่แม่งอดแหละ
ทางที่ดินบักจ่อย
หืม
ทางที่ดิน มันมันมันดิน ยังจับมือ ฮะยังจับมือ
เหลือแปดมื้อ
อืม ไหนอยู่แล้ว อืม มันเขาก็มา มันขายในเนี่ยผมจะดำดำ
ประตูห้องเลี้ยวเข้าป่านะ เก็บผักเก็บให้มันย่างเส้น มัดผูกมัด มันจะเก็บใส่
คุกเลย
พุกใส่ก่อน โอ้ยเย็นดิ แบบนี้เบิดมือคือสิไม่แห้ง คือสิบ่เมื่อย เฮ็ดหยังก็ฮ้อนแดด คือเกาะถ่านเนาะแม่เนาะ คล้ายคือขวัดถ่าน <laughs> คันแม่เฒ่าเฮ็ดแล้วแปลนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด แปลนคัก ไปพี่น้องเนาะจังไดคลิปนี้บ่พอมีก็สิได้ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณ แม่ป้าลุงสุขุสุคนเนาะที่ให้ความหักแพงบ่พามีแล้วก็น้องลาตีพี่น้องเอ้ยครอบครัวบ่พามีเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณสุหมองสุบอนสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องถึงว่าจะถ่ายคลิปอยู่เฮือนอยู่ซานกะ เบิ่งให้บ่าวพามีเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะช่วยให้กำลังใจหนึ่งกำลังใจหนึ่งคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย ไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ